เบรกสิบครับ พูดง่าย ทุกท่านเหมือนเดิมเลยจ้ะโฟโม ฟอร์โมบิลิเซ่แฟนฉันทิติแวนอภิรมย์พี่เกียง พี่ตี พี่นิก พี่หนำแพมครับ บีธีรวัฒน์พี่นิก พี่เกียง แฟนฉัน พี่อาคมทิติแวน พี่ตี พี่หนำเอ่อพี่รมพีรพิษ แฟนฉันพีรพิษ บีธีรวัฒน์ไพบูลย์แล้วก็พี่อาคมจ้า สูตรเดิม random ว่าใครได้ spot อะไรก่อน แล้วก็มีอีกหนึ่ง random เพื่อดูว่าใครเข้ารอบ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะเอ้ยลืมจดเมื่อกี้สำหรับวันนี้ giveaway ใช่ปะเมื่อกี้เป็นหนึ่งท่านแรกคืออะพิรม ต่อไปจะได้ท่านที่สองมาฮะ random ชื่อท่านทั้งหลายจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะ นี่คือชื่อท่านทั้งหลายครับ Dice roll อยู่นี่ครับ roll ห้าทีครับ ห้าทีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าพี่นิกอยู่บนสุด กับพี่นิกอยู่ล่างสุดจ้ะ บนและล่างสุดเป็นของพี่นิกซึ่งเราจะเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เรากี่ทีนะห้าทีป่ะห้าที ขอเลื่อนหน่อยมันต่ำห้าที จาก list นี้ โอเค คุณลาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไม่ใช่นะสี่ยังไม่ใช่นะ เราต้องห้า แล้วก็ห้าจ้ะ เซอร์เคนนิดัลกลีชอยู่บนสุด เดิร์กเขาอยู่ล่างสุด everything else in between เดี๋ยวอ่านให้ว่าใครได้อะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะหาคนเข้ารอบก่อน ซึ่งก็คือตรงนี้ต้องห้าทีนะห้าทีเข้ารอบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าพี่อาคม เท่ากับพี่อาคมเข้ารอบอภิรมกับอาคม
ไม่มีโต๊ะตีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไม่มีต้นตียังไม่มีแฟนฉันมา มาดูกันว่าใครได้อะไรครับ เดี๋ยวพี่ตีเข้ามาทีท้ายตามฟอร์มมา พี่นิกซึ่งอยู่บนสุดได้เซอร์เคนนี่ดอกลิชแลฟฟี่ โรมันฮอลพี่ตีฟาวเลอร์ คิว ลอเรนเซน แฟนฉันรีเซ่
อีกแล้วเหรอ
<laughs> พี่วัตรุเอนโด พี่หนามกักโป กาเซียโมซาลา ทิติวาน เควินคีแกน คาวิสโซฟร์นันโดตอร์แฟนฉัน บีวีดี เบนโดแมคคอนเนล พี่ตีฮาวิเอเลียต เอมิลเฮสกีหลูดิอาส บีทีรัสซูเนส เคอร์ติสโจน แวนเดอร์แซนเดน โฟโมบิลิเซ่ ควอนซ่า มิซิโบเคิร์น อลิสัน พี่หนามเลสคูมาส เจเดนแดน โรเบิร์ตสัน พีรพิษ พอลอินสมาชราโน ลอรี่ ทิติวาน ซาโบสไล เอามาลักกี้พี่เกียงเอียนลัชมาบายาโฮบิเกอร์พี่อาคมกาเวนเบกเทียโกโอเว่นเทรนต์โคนเดอร์ตี้ไพบูลวลาดิเมียร์ชมิเซอร์คอนเนอร์แบรดลีย์จอห์นบาร์นแพมครับดาวินนูเนสแมคคาลิสเตอร์มุเซลาสกี้อภิรมโจต้าซิมิกาสลูคเชมเบอร์ส นี่อ่านไม่อ่านแล้วพี่อาคมเจอราร์ดคอนาเต้เทรนต์บีธีรวัตรบาเซติดคามสแกนลอนฟาเฮแฟนฉันกาเลเกอร์บ๊อบบี้คลาร์กเจอร์เกนคล็อป พี่เกรียงชาวี่อลอนโซราเน่ยางฟูนากาโนะอภิรมมาเน่เฮนโดเคิร์นฮาน
เจอของวันวันมาแน่เบรกนี้ พี่ทำกับอองลีผมไปแล้ว
พีรพิษอองโชโจมาติฟวิกโรวานิกนิกพี่นิกเดิร์คคาวเซรีฮอลแลนด์แล้วก็โจโกเมส
เจอเก้นคอปวันวัน
ถ้าเกิดจบไปแล้วพี่อาคมเข้ารอบครับตอนนี้นะจุดนี้มีสองขั้นนะคืออภิรมกับอาคมครับ
สวัสดี
หลังจากนี้เป็นลิเวอร์พูลมิกเซอร์ นะจ๊ะทุกท่านลิเวอร์พูลมิกเซอร์ครับครับแล้วก็ไฟเนสเหมือนที่บอกไฟเนสเหลือสี่ spot ยังไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะครับ สามารถไปไล่ดูได้ว่าเหลืออะไรในโพสต์หรือถ้าอยากรู้จริงๆจะดูให้ ตรงนี้ครับที่เหลือนะ นี่เองเหลือแค่นี้เองมักเซเรนเจอร์ตอนนี้เหลือเบรกละสี่ร้อยแมนซิตี้ เค ดี บี เหลือเบรกละพันสอง ซีดานซีดาน and ซีดานเหลือเบรกละพันสี่ เบลเบนเซม่าเหลือเบรกละพันสองทำไงได้อะไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเบรกลิเวอร์พูลเสร็จจะกินทีเดียวก็ได้อันนี้นะอันนี้คือที่เหลืออยู่ในไฟเนสซึ่งจะหลังลิเวอร์พูลมิกเซอร์นะจ๊ะโอเค อันนี้คือรายชื่อของเบรกนี้ครับต้องพี่นิกอันนี้เนี่ยขอเว้นไว้เยอะกว่านี้นะแม่มันเรียกอะไร ดูยากมากเลยถ้า ก็ต้องให้นี่แหละ ขึ้นมาได้มีปัญหา มาแกะแล้วหรืออะไรถุงมือ หลังจากอันนี้จะเป็น อี พี แอล Mixer และ Finance Finance เหลือเพียงแค่สี่ spot เอง
ใช่ไหม
แต่อาจจะมีคน take ในโพสต์นะเพราะซึ่งไม่ได้ปิดโพสต์
โกโก้โก้ ถุงมือขาดแล้ว
กี่โมงแล้ว
เจอกันครับ
หกโมงครึ่งเอ้ยเวลาดีนะเมื่อกี้เบรกเมื่อ
วันละวัน
ง่ายดีแม่งเป็นอะไรที่แบบฟินฟินแบบฟินฟินระดับโลก
กี้ครึ่งชั่วโมงถือว่าเวลาดีใช่ไหมครับ
กูไปขาย eBay ที่เก้าหมื่นป่ะ
อี พี แอล Mixer มีใครอยากได้ เอ็ดการ์ดาวิด
สองร้อยบาทเองนะ
ก็เหมือน Arsenal After เลยนะใครอยากได้นะบอกมาได้นะมันนั่นทุกถือได้หมดทั้งสองเบรกทั้งสองอันแหละ
ชนะอาเตอร์เหรอครับ
ใช่เหมือนเข้าใจผิดกับพี่หนำเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวดูให้ก็ได้ถ้าใครสนใจนะ
น่าสนใจครับ
เทรน มิกเซอร์มันคือสามอินเตอร์หนึ่ง hobby ทุกคนแต่ว่าทุกคนโบหมดมันก็จะสามารถ ทีเดียวได้เลยนะจ๊ะ Next Gen b a s e t i c ทับเก้าสิบเก้าไม่ใช่ลายเซ็นเป็น วี วี ดี ทับเก้าสิบเก้า วี วี ดี
ดีของแฟนฉัน
สี่สิบห้าทับเก้าสิบเก้า วี วี ดี หนึ่งหนึ่ง run ไปเรียบร้อยกล่องนี้เหลือหนึ่งพูดผิดเหลือสอง run กับ สองเซนครับ
นะ
ลุยดิอาส
ของพี่เจ้าจี
รันไหม
ใบขาว
ฮีโร่โมซาลาแล้วก็ไอดอลเป็นซาวีอลอนโซทำไมไม่ run ซะหน่อยใบนี้เนี่ย สวยนะไอดอลเนี่ยออกออกยากกันนะ
เดี๋ยวพี่
เคสละสามสี่ใบปะ
อืม
ค่าเฉลี่ยประมาณนั้น
อยาก สวยจริง
แทบไม่ค่อยเห็นเลย
มันไม่ใช่ทุกกล่องแน่
ใช่ไม่ใช่ลูกกล่องด้วย โจโกเมสไลเซนเบส
บาเซติด
บาเซติช
บาเซติดอยู่กับ หายากจัง
เดี๋ยวดูให้สักครู่นะครับบาเซติช โรเบิร์ตสัน หรือจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ license บาซ่าแต่ว่าแต่ว่าบาซ่าเขาตัวบาซ่าเองก็ confirm นี่นึกออกป่ะแล้วมันจะเป็นปัญหาที่ license บาซ่าได้ไงอ่ะ คือสิ่งที่ไม่เข้าใจ วี วี ดี King ยุโรปนึกออกไหมฮะ ตัวบาซ่าเองเว็บส่งเว็บไซต์เขาก็ confirm ว่าเป็น partner กับดักก้าเขามีเอกสารเอกสารมีอะไรครบเลยอ่ะแต่ว่าทำไมถึง
บาเซติดของพี่บีธีรวัตรครับ
บีจิรวัตรวิทย์บาสติดนะจ๊ะ
ยินดีด้วยครับ
Black and White มาเชลาโนสวัสดีครับผม มาเชลาโน Black and White ขอรับ นี่เราออกไปอ๋อออกไปหนึ่งเซนถูกไหม
ใช่ไหมหนึ่งลัน
แมนซิตี้มาแถวนู้นเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อนได้ไหมครับ
นี่ไงเดี๋ยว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 เขียนให้เลยนี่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 
เบรก เดี๋ยวรออยู่
นี่ไงแป๊บนึงเดี๋ยวเขียนให้เลย
เขาเด็กเหรอ
นี่
พี่เขาเบรก
โมโจมิซิโบเคิร์น นึกออกว่าถ้า บี จี เอส มันรับอยู่แต่ว่ามีแต่น่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นหรือว่าจริงๆแล้วมีปัญหาที่ license จริงๆถูกป่ะหรือว่าจริงๆแล้วบาซ่าแต่ว่าบาตัวเจ้าของแบรนด์เขา confirm ดีกว่าแล้วมันจะมีปัญหาได้ไงอ่ะ Kings of Europe
ลายเส้นเหรอ
license อ่ะ เราจะเอาไว้ลุ้นท้าย มีคาชิมิเซอร์ลีเซ่เจอราด
ได้
ใช่ป่ะ
ถึงแล้วแล้วมีสองตัว
อลอนโซ่ได้ป่ะมีไหม ทับยี่สิบห้าป่ะ อันนี้ต้องเป็น base ซะดิเพราะว่าลายเซ็นมันครบนี่
ผู้หญิง
หลุยดีอาร์ทับยี่สิบห้า
โต๊ะตีเหมาทับยี่สิบห้าทั้งสองเบรกเลย
สามทับยี่สิบห้าเดี๋ยวถ้าว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอชื่ออะไรฮะ คิงส์ยุโรปจะต้องเป็น คิงยุโรปจะต้องเป็น
ลัน
ของผมครับ
ลานนะดิ ถูกไหม
เพิ่งซื้อมาครับ
จากจากไหนครับ
ซื้อจากคนรู้จักในเน็ต
นึกว่าจีน
ว่าไม่แน่ใจ
ผมผมไม่เห็นว่าใครลงขายใบนี้
แต่ว่า personal
เฟอร์นันเดสเฟอร์นันโดตอเรสเป็น refractor นะ
personal มา แหวน พักส่วนตัวซื้อขายครับ
เก็บเก็บ
เก็บเกือบครบเซตแล้ว
แค่ ดูเฉยๆครับ
เกือบครบเซตแล้วครับ สวยดี
ใครมีใครมีสิทธิ์ลุ้นอ่ะไอ
เปิดให้เฮ้ยใครยุ่งให้ไปเหรอห้าสิบเหรอ
ทับห้าสิบทับห้าสิบ
พี่ตีครับ
มาเซราโนทับห้าสิบสี่สิบสองทับห้าสิบครับผม
ของผมมาก
คิงยุโรปมันก็มีใครมีลีเซ่ มีชมิเซอร์ มีเจอราร์ด
มีสี่สี่ตัวที่หาลายเซ็นได้ครับ
สี่ตัว
มีสมิเซอร์มีนัทเคนนี่แล้วก็ลิเซ่แล้วก็แล้วก็นัทเจิดสี่ตัวครับ
อ๋อ อ่ะแฟนฉันมีลีเซ่ ใครมีชมิเซอร์ ใครมีเจิด แล้วก็ใครมีเคนนี่อ่ะ
เคนนี่พี่นิกนิกร
เคนเคนโดเท่าไหร่ทับเท่าไหร่ครับ
เคนนี่พี่นิก
เคนโด
หนึ่งทับหนึ่งหรือเปล่าผ้าสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮนโดนั้นมาจากอันนี้ทับสูงนะทับสิบห้าป่ะเฮนโดมาจากดาก้า
ไม่ใช่ไม่ ก้า คนละปึกอ่ะ
เฮนโดทับสิบห้าขอรับ
ที่มีลุ้น
พี่พี่ได้ไปแล้วพี่บนบอกพี่สามใบแล้ว
เอ้าไม่ King of Europe
เท่ากับใครเจอหลาดอะพี่อาคมถูกไหม
ใช่
เจอหลาดพี่อาคม
มิเซอร์
แฟนฉันชมิเซอร์อยู่นั่นกับไพบูลย์
คูณ
ดาวกลิชไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นลายเซ็นแหละ
เราคิดผมไม่ได้
มาดูครั้งแรกสวัสดีครับผม
รอรออ่ะ
ฟาวเลอร์ฮีโร่
ยินดียินดีที่เข้ามาครับ สวัสดีครับ
พี่เขาปิดอยู่อะรอเจ้าของเขาเลย
ทำไมเขาจะเอาอะไรเหรอ น้องจะเอาอะไร
เดี๋ยวรอพี่ขอจบเองอ่ะ
เอาจบโอเค
เดี๋ยวลงไปทานข้าวหน่อย
ได้ได้ได้พอดีแหละเออได้เลยอย่างนั้นก็ได้
แล้วก็ต่อต่อไปเป็นปิซิซึมมิกเซอร์
ใช่
บัสก่อนนะครับ
ปีซึม
ปิซึมปิซึม
ไปกินก่อนเลยแล้วก็
มิกเซอร์ไปกินก่อนแต่ทำโทษเรียงเลยกล่อง
ไม่เปิดฟันพิซึมเปิดพิซึมเนี่ยผมผมก็มีสปอตลงไว้อยู่
ได้ครับ
ครับ
ฮามาน special free kick ได้เลยครับพวกเขา
ของผมเนี่ย ของผมเนี่ยฮามันเนี่ย
ฮามาน special free kick มาดูลายเซ็นกัน มาดูลายเซ็นกัน สวัสดีครับ ยินดีที่เข้ามาดูครับ
โกโกลิเซ่แต่ว่าเพิ่งซื้อ
สมิ
อ๋อนี่
มา
เซอร์
คืออะไรลาเทนเหรอ
ในเซนคิวยุโรป ถ้าเป็นเจอราร์ดอีกจะต้อง
อุ้ยอุ้ยด
เคนสัน
เคน
ไม่ใช่
ใครวะ
ชูเนต
โอ้
เกรแฮมซูเนต
สวยจังเลย
ำรุ่นนี้แม่งดีจัง
สวยจังเลยครับ
เกรแฮมซูเนต
คุ้นนะ
เออ ใครอะ
ผมเดาว่าอยู่กับสมิเซอร์
พี่นิกกับดาวกลิช คีแกนคือทิติแวนเกรแฮมซูเนตบีธีรวัตร
ขอบ
ยินดีด้วยครับ
เอาไม่ใช่ของผมอะ
เฮ้ยพี่บีถือว่าได้สองอะไรปะ ใช่ บัญชีติดก็ของเขา
ยินดีด้วยครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่น product นี้แล้วได้เยอะพี่บีเนี่ย
ยินดีด้วยครับ
เขาจำได้นี่ไงสองอันเลยพี่บีเหมือนกัน
ทำไมมีอะไรนะมีทั้งอะไรนะ
โอ้โห บัญชีติดบนวอลไง
อ๋อบาซิติดด้วย
สองเซนเลยเหรอ
ฉันแค่คนเดียวเลย กล่องของพี่บีธีรวัตรอะ
ลูกได้ทำสวยจริงอ่ะ
สวย
ครบเซตนี่น่าจะเด็ดอ่ะ
ถูกต้อง
อยากได้นะครบเซตเนี่ยไปตามหามีแต่ว่าเห็นเห็นคนไทยหลายคนตามไม่ครบเซตอ่ะเนาะ
จริง ใช่แล้ว
แต่มันสวยมันสวยสุดแล้วผมว่า
เห็นตามมันอยู่เยอะเลย
แล้วดีอาร์ทับยี่ห้านี่พอมีราคาไหมครับ
สองสามร้อย
ดอลนะนะ
บาท
เห็นเห็นว่าจะย้ายไปบาซ่านี่พี่
ใช่ใช่ใช่พี่ต้องรีบขายนะไม่ขายตอนนี้
ไม่ขายครับ
โอเค
ไม่ได้สักที
เอ็น เอฟ เอส ครับ
รับเซลไหมอ่ะ
เอ็นเอฟ
Not for sale
เทรดเทรดเทรดได้ไหม
เอ็น เอฟ ที ด้วย
โอ้โห
เอ็น เอฟ ซี มากล่องที่สอง
นี่แหละของนี่แหละทีเด็ด
ท็อปมันต้องมาไหน
ไม่มาแล้ว
โอ้โห
ถ้ามาก็มาได้เบรก
จะมาแบบนี้
โอ้
ที่แล้ว
แล้วนี่หว่า
โหเมื่อกี้ยังเมื่อกี้กูเห็นยังเชียร์ให้มาอยู่เลย
ถ้ามาก็มาเบรกที่แล้ว เหมือน
เหี้ยน้ำเสียเยอะๆกูไอ้สัตว์เขาเนี่ย เหมือน เฮนรี่ของเราอ่ะ
นี่อะไร
ยอดเลย
ถ้าเกิดเป็นกล่องท้ายเราจะเปิดริเวอร์กันแล้วนะ แต่ทุกคนก็บอกทุกคนคงบอกพอกัน
ดีอาร์นี่มีลายเซ็นไหมพี่ มีใช่ปะ
มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ค่อยได้เห็น
แนะนำแพ็คสำหรับมือใหม่ผมนะเพราะเริ่มสะสมการ์ด ถ้าเพิ่งเริ่มสะสมการ์ดหรอคิงซิโร่แกรมซูเนส
เชียร์ทีมไหนอะครับ
เออเชียร์ทีมไหนชอบนักเตะใครแล้วไปลอง
ลองดูลองดูก่อน
หาซื้อการ์ดมาก่อนไหมแบบว่าดูว่าเราชอบจริงไหมเพราะเล่นเบรกมันมี
ความเสี่ยง
ความเสี่ยงนิดหนึ่งนะที่มันจะไม่ได้การ์ด
เออ
โควิโซ
วัน
แต่ว่ามันต้องเริ่มมันต้องเริ่มที่ว่าชอบทีมอะไรกับชอบนักบอลคนไหนก่อนมากกว่าครับ
เบรกเยอะๆ
ถ้าแนะนำจริงดูเบรกเยอะๆก็ได้นะ
เก็บจากที่ชอบก่อน
เออหรือเริ่มจากดูเบรกเยอะๆก็ได้
เยอะก็
เทรนต์
เฮ้ยกับเจอราดครับจำได้ครับ
กับโคนาเต้ครับ
ใช่ครับ
เบรกเยอะจำได้แล้วครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือหมดแล้วคือหมดเลยใช่ไหมพี่ริเวอร์หมดแล้วใช่ไหมพี่
หมดแล้วครับพอแล้ว เปิดจนเอียนแล้วครับ
เปิดจำเช็คลิสต์ได้
ครับ เฮ้ยอะไรพี่โอ้ยตกใจเลย
ยูแฟกเตอร์สองใบ
คิดว่าลายเซ็น เจเนเรชั่น
น่าจะพอแหละพี่อย่างนี้เจ๊เหลืออีกสองกล่องเดี๋ยวค่อยใส่ไปในเวลาและซีลแล้วคงไม่ทำเบรกครับพี่
เราชอบไหมเราชอบเพราะมันสวย
ทับยี่สิบห้า
ถ้าพี่ตีกูจะโกรธอ่ะ และ
เทคโกรธแหละ
เฮ้ย
มุสลาวสกี้ที่เมื่อกี้ออกห้าสิบ
หาซับตีก่อนเลย
อันนี้ทับยี่สิบห้า
ดู ดูที่ช่องซับตีก่อน
ไม่ใช่ตัวตีแน่นอน
แม่มุสลาวสกี้เลยไปละขึ้นขึ้น แพมครับนูเนสอคาลิสเตอร์มุสลาวสกี้
ใจหายแวบ
แปดทับยี่สิบห้าแพมครับ
เจอ
นัดเปิดดึกแล้วครับคืนนี้เห็นบอกว่านัดจะเปิดกี่โมงพี่ประมาณเห็นเขาพูดอยู่เขาจะเปิด
นัดเปิดอะไรอ่ะวันนี้
ดอลลาร์ไง
อ๋อดอน
เห็นเขาจะเปิดห้าทุ่มไหมพี่เบน เห็นเขาพูดอยู่เขาจะเปิดห้าทุ่มนะ
อ๋อวันนี้ first date นอนรัดนี่หว่า
ชอบลิเวอร์พูล
ใช่ครับ
อุ้ยสวยว่ะ
อุ้
เฮ้ย
เฟอร์นันเด
เฟอร์
ย
โตเรสทับเจ็ดสิบห้าแล้วก็
นันโด
ยินดีด้วย
ตอน
ดีแต่ใจจัดจัด
เฟอร์นันโด
ดีต่อใจ
เลย
เห็นนะจะเปิดห้าทุ่มนะพี่ส่วนถ้าชอบลิเวอร์พูลถ้าลิเวอร์พูลง่ายเลยอ่ะถ้าก่อนที่จะเริ่มเล่นเบรกหรือเปิดกล่องเปิดซองนะผมแนะนำไปตามพวกกลุ่ม
ทิติแวนครับยินดีด้วยครับ
กลุ่ม Facebook อะครับมีคนขายการ์ดลิเวอร์เพียบเลยอะมีตั้งแต่หลักห้าสิบบาทร้อยบาทลายเซ็นสามร้อยห้าร้อยถึงหลักพันอะดูว่าเราชอบการ์ดก่อนไหมเพราะว่า
ถ้าเราชอบจริงแนะนำให้ดูเบรกก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงดูว่าชอบ
มันมีเยอะ
หรือดูเบรกก่อน
ไหม
มาก
ดูเยอะ
เพราะลิเวอร์พูลมีเยอะอะ
ๆชอบลายไหน
ๆใช่
จะซื้อการ์ดเลยทำการบ้านเยอะๆนะครับ เรื่องราคา
เพราะเล่นเบรกมันมีความเสี่ยงนิดนึงครับ
เฟซบุ๊กสีเหลืองได้ครับ
โรบี้ฟาวเลอร์
ถ้าสงสัยทักหา Facebook ที่ ชื่อต๊ดตีต๊ดตีทักอย่างครับพี่เขามีความรู้เยอะ
ได้ครับ
การได้การเยอะด้วย
ทักมาหาผมได้ตลอดครับราคาคูณสามครับ
ถ้าถ้าให้แนะนำนะ
ขายของนี่
ไอ้นี่ก่อน
ไป
ศึกษาเยอะๆกับดูก่อนอย่าเพิ่ง
ดูเยอะๆครับ ดู อย่าเพิ่งซื้อ
เพราะว่าใช่ว่าทุก product เอ่อลิเวอร์พูลจะได้มีสิทธิ์การ์ดโหดๆนะ
เมื่อ
คือบาง product ลิเวอร์พูลก็ใช่ว่า มี
มีของดี
อะไรดีๆนะ King Europe Ian Rush กับฟนัท
เฟอร์นันโดตอเรส again แหละ
Terrific Torres
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ Torres
จัด
เพราะลิเวอร์พูลอยู่ในเกือบทุก product อะครับ
ผมก็จะ ปีที่แล้วไม่มีอะไร
อย่าใช้คำว่าเกือบครับ
ปีที่แล้วปีที่แล้วไม่มีลายเซ็นเลยที่ปี
อยู่ในทุก product นั่นแหละ
ปี
นี่เหมือนประชด
โคนาเต้กับ
ปีนี้เหมือนเอาทุก
พับ
มา
อย่างมาเลย
ห้าป่ะ
ติฟ
ไม่ได้พับสิ
โมโจธรรมดามั้ง
อ๋อข้างหลังสีแดงตกใจเลย
รันเหลือแค่ใบเดียวเซนก็เหลือแค่เซนเดียววะ ไม่ใช่ดิเซนเหลือสองเซนเลยป่ะใช่
อันนี้อันนี้มันจงอะไรจริงเหรอ
ธรรมดาเป็นอินเนี่ยในตัววิวัฒน์เฉย
ธรรมดา ที่ยังไม่ออกคือเซนมากล่องนี่เหมือนยังเซนยังไม่ออกเลยปะ
เสีย
ใบต่อไป
มาชัวร์
ไม่มีทาง
อะไรนะฮีโร่ใช่ไหมครับ
ใช่บอลเอาไว้
อันนั้นต้องเป็นอีกแบบเลย
ซี จี ซี ของจีนไหม ซี จี ซี ซี จี ซี ก็เกรดการ์ด ซี จี ซี เยอะไม่ค่อยคนคนการ์ดบอลไม่ค่อยเกรดการ์ดบอลอย่างนี้ก็ส่งได้แหละถ้าถามผมนะ เคอร์ติสโจน run สุดท้ายครับเก้าสิบเก้า แค่คนไม่ค่อยเอาการ์ดบอลไปเกรด ซี จี เอส หรือ ซี จี ซี แล้วแต่แต่ว่าโดยส่วนตัวซุปเกรดแค่ พี เอส เอ อยู่แล้ว สมัยก่อนมีมี จี ดับเบิลยู บ้างครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มี แล้วครับ
ไอดอลครอป
จอห์นบาร์นส์
โอเค
ไอดอลจอห์นบาร์นส์ เฮ้ย เดี๋ยวสี่ซองรันอ่ะครบแล้วแต่
ลายเซ็นยังไม่มาเลย
ลายเซ็นยังไม่มาเลย อย่าบอกนะว่ามันเจอกล่องบัคสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ของเพก และก็
อ๋อนี่ไงอาร์ซี Autograph ผู้
มาแล้ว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 
ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเดิ
หญิงเหรอ โควิสโตคนละคนเมื่อกี้มิซิโบ
มไม่ใช่
อันนี้เราเป็นโควิสโต
โควิเซอร์พี่ทิติแวนครับยินดีด้วยครับ
ได้โควิสโต ในสามซองนี่เหลืออีกหนึ่งเซน
เจอเขาอยู่ไหนนี่ไงลายเซ็นลันด้วย ทับห้าสิบหรือเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
สิบห้า
จาเร็ว
ควันซ่า
ควัน
สุดท้ายก็ไม่ได้มาเนี่ยจริงๆนะ
จะเร็วคันซ่าพี่ โฟ
สี่สิบแปด
โมบิลิเซ
สี่สิบแปดถ้าเจ็ดสิบห้า
อาร์เซซี
รู้สึกใบนี้ผมมีนะ
อันนี้อวดหรืออะไรนะ
มีครับพูดให้ฟัง
อ๋อโอเค
ครบหนึ่งใบ
เอ้ยไอ้กินได้คอมถึงใบเว้ยได้คอมถึงใบเว้ย
เฮ้ย
เจเดนแดน
เฮ้ยแก้วคู่ใจ แก้วคู่ใจเช็คเลย ได้ข่าวแล้วต้องคนคน
ไอ้นัดอยู่ไหน ไม่อยู่ข้างเลย
ไม่ไป ส่งเอ่อส่งแฟน
ออกส่งลุงดีกว่า
เดี๋ยวให้พี่แบงค์คุมความประพฤติ
ใช่ใช่ใช่ ไม่กูกูกูบอกกู
สองท้ายครับ กักโบ คาริเกอร์ คีแกน อี พี แอล Mixer ครับ ขอ recap ก่อน เมื่อกี้จดไปแล้ว จดแล้วพี่อาคมกับพี่อภิรมเข้ารอบ อี พี แอล Mixer ต้องสองคนเข้ารอบ อันนี้ บี ซี ก็ต้องไปอีก เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร วันวันไม่ออกเลยใช่ไหม ใช่
ไม่อยากให้มันถึงสี่หมื่นให้มันจบๆไปเลยได้ไหม
ครอป
กล่องน้อง
นี่จบแล้วเหรอ
Black and White นะ โคนาเต้ มีแค่นี้ Black and White
อ๋อนี่
มีไอดอลจอห์นบาร์นส์ครับ มีโมโจเป็นมาตีฟกับโรบี้ฟาวเลอร์ มีหนังสือพิมพ์เป็น เฟอร์นันโดตอเรส White มีเทรนต์กับแวนไดลืมตรงนี้ไปไงมีหน้า มันหายไปกล่องหนึ่งฮามานหนังสือพิมพ์จากโมโจซาโบสไล White ดิโกจอต้าโมโจมิซิโบ Black and White เป็นมาชราโนไอดอลชาวีอลอนโซแล้วก็หลุยดิอาส White
โอริโอ
ครับ
จะกิน
อื่นๆ
กูจะกิน
อุ๊ปส์
ก็สั่งสั่งได้ไหมหรือว่า
ทัก บี จี เอส ถ้าลองดูเขาตอบว่าอะไร บี จี เอส ไม่น่าเรื่องเยอะจริงเพราะว่ายอดเกรด บี จี เอส ตอนนี้มันตกไปเยอะมากเลยอะ ผมว่าคนที่ส่งการ์ดเกรด บี จี เอส กำลังแย่อยู่อะถ้าส่ง บี จี เอส Concern คือ มันยังจะได้อยู่ไหมอะเพราะว่าตอนนี้ บี จี เอส กำลังแย่ แย่เล็กน้อยฮะ มา ทับเก้าสิบเก้าครับ วี วี ดี Curtis Jones ทับเจ็ดสิบห้า เฟอร์นันโด ตอเรส ใช่ไหมใช่ฮะ ทับห้าสิบ มาเชราโนใช่ไหมใช่ ทับยี่สิบห้า หลุยส์ ดิอาซ and มูสลาสกี้ next gen ในส่วนของลายเซ็นครับ ไม่รัน โควิสโต บาเซติช ควันซ่า ทับเจ็ดสิบห้า แล้วก็ถึงแม้ไม่รันยินดีด้วยกับพี่บีธีรวัตรในการได้ Kings of Europe เกรแฮม ซูเนส อาจจะไม่แพงไม่แรงแต่ดีต่อใจ That was Liverpool เกือบ stop stream เฉย เกือบแล้ว